สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างที่เป็นของหวานง่ายๆกันค่ะ เป็นเกี๊ยวทอดกล้วยหอมนะคะ จะเป็นเกี๊ยวที่เราเอาไปห่อกล้วยหอมแล้วก็เอาไปทอด จะมีความกรอบแล้วก็มีความหอมหวานทำง่ายสุดๆเลยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เมนูนี้เนี่ยเด็กๆน่าจะชอบมากๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง วัตถุดิบมีแค่2อย่างค่ะ ก็จะมีแผ่นแป้งเกี๊ยวแล้วก็กล้วยหอมนะคะ มีแค่นี้นะ นอกจากนั้นก็จะมีน้ำแล้วก็พวกซอสต่างๆที่เป็นแบบซอสช็อกโกแลต ซอสคาราเมลอะไรเงี้ยที่เราเอามากินคู่กันนะคะ หรือว่าใครจะราดนมข้นก็ได้ หรือไม่ราดอะไรเลยก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยเขาจะมีความหอมหวานเนาะ ตัวแป้งเกี๊ยวก็จะมีความกรอบๆเค็มๆนิดหน่อย เข้ากันได้ดีค่ะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวแผ่นแป้งเกี๊ยวกันก่อนนะคะ อันนี้เราจะสอนว่าทำยังไงเกี๊ยวทอดของเราเนี่ยจะกรอบไม่ขมแล้วก็ไม่ทำให้น้ำมันดำด้วยนะ เวลาทอดเนี่ยมันจะไม่ได้ไหม้ง่ายนะ อันนี้เนี่ยคือแป้งที่มันเกาะอยู่กับแป้งเกี๊ยวของเรา ให้เราใช้มีดนะคะ ขูดออกเลย ตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้น้ำมันของเราดำแล้วก็แป้งเกี๊ยวขมนะคะ สังเกตดูเวลาถ้าเราทอดแบบไม่ขูดออกเนี่ยนะ เกี๊ยวของเราจะมีความขมๆอ่ะแล้วก็ไม่กรอบด้วยนะ นี่แหละคือสาเหตุนะคะ ขูดเขาออกเลย เนี่ยนะคะ ขูดออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละค่ะ ได้ประมาณนี้นะ ทำอย่างนี้ทุกๆแผ่นเลยนะ รับรองว่าเกี๊ยวทอดของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ขม ไม่เหนียว แล้วก็น้ำมันที่ทอดเนี่ยมันจะไม่ดำง่ายนะคะ พอขูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เวลาขูดเสร็จแล้วให้เอาเข้าไปใส่ถุงซิปล็อกนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดเพื่อที่ว่ากันให้แผ่นแป้งของเราเนี่ยโดนลม เพราะว่าแป้งเกี๊ยวที่โดนลมสักพักหนึ่งเขาจะมีความด้านนะคะ เวลามาทอดไม่อร่อยแล้วนะ ทุกครั้งเวลาใช้เสร็จเราก็ต้องรีบเอาเข้าถุงแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกล้วยหอมที่เราจะเอามาห่อแป้งกันค่ะ กล้วยหอมเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเราจะห่อแบบไหนหั่นแบบไหนนะคะ อย่างนี้เราจะห่อเขาเป็นแว่นๆแบบนี้ละกันเนาะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นนะคะ นะคะ ได้แบบนี้เราก็เตรียมเอาไปห่อได้เลย เตรียมน้ำมา ด้วยนะคะ เอาไว้ ผสานแป้งเกี๊ยวเพื่อที่ว่าเวลาที่เราห่อเนี่ยเขาจะได้ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งเกี๊ยวมาวาง แล้วก็ วางกล้วยลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะแต้มน้ำที่สี่มุมของแผ่นแป้งนะคะ เราก็จะห่อแบบนี้นะเอาเขามาติดตรงนี้ แล้วก็ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆ ทำแบบนี้ทุกๆชิ้นเลยนะคะ พอเราห่อเสร็จแล้วก็รีบเอากลับเข้าไปเก็บในกล่อง หรือว่าในถุงซิปล็อกเลยนะ เพื่อไม่ให้เขาโดนอากาศนะคะ เนี่ยนะคะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เตรียมเอาไปทอดได้เลย อย่างที่บอกว่าเราต้องคลุมพลาสติกแรปหรือว่าใส่กล่องเอาไว้ตลอดเวลานะคะ อันนี้เดี๋ยวไปตั้งน้ำมันทอดกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อนหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปเลย เวลาทอดของเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเราจะใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงนะคะ เวลาทอดเนี่ยมันจะสวยนะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่แป้งเกี๊ยวของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ พอทอดจนเขาสุกกรอบสีเริ่มสวยนะคะ เพื่อนๆเราก็ตักขึ้นได้เลย อย่าปล่อยให้สีมันสวยมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาเนี่ยสีของเขาก็จะเข้มขึ้นกว่านี้อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็ พอเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย เริ่มเหลืองทองเนี่ยก็ตักขึ้นเลย เดี๋ยวมันจะพอดีเองนะคะ เนี่ยนะคะ พอเราทอดเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลย สังเกตดูน้ำมันนะคะเพื่อนๆ ไม่ดำแล้วก็ไม่ตกตะกอนแบบขาวๆขุ่นๆเลย เพราะว่าเราขูดเอาแป้งเกี๊ยวที่มันติดมากับแผ่นแป้งออกหมดแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ทอดเสร็จแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะ ราดด้วยพวกคาราเมลซอสนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับเขา แต่จริงๆพูดถึงว่าไม่ต้องก็ได้นะ นะคะ เราก็จะได้เกี๊ยวกล้วยหอมทอดกรอบๆหวานๆหอมๆชื่นใจมากๆเลยเวลาได้กินเมนูนี้นะคะ รู้สึกว่า มันมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับแป้งเกี๊ยวกรอบๆแล้วก็ตัวไส้เนี่ยที่จะมีความนุ่มแล้วก็เป็นไส้ที่มาจากผลไม้ด้วยนะ ใครที่มีกล้วยหอมที่กินไม่ทันอะลองเอามาทำเมนูนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยที่สุกจนใกล้จะเละแล้วก็เอามาทำได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่เป็นไส้ด้านในเนาะ ก็เด็กๆชอบค่ะเมนูนี้ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ